สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับโอ้จิมคนเดิมนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีโหลดโปรแกรมที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของท่านมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผมได้เลื่อนไปเห็นใน Facebook มาเกี่ยวกับ เจ้าโปรแกรมเนี่ยครับ Quick CPU นะครับเป็น Facebook ของฝรั่งเนี่ยของชาวต่างชาติครับผม เขาลงคลิปเกี่ยวกับว่าทำให้ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความเร็วมากขึ้นนะครับ โดยการใช้โปรแกรมนี้นะครับผม เป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Quick CPU นะครับสามารถโหลดได้ตาม Google นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ เปิดหน้าจอมาแล้วก็พิมพ์นี้ว่า Quick CPU ครับ ปุ๊บ แล้วก็จะเจออันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าไหนน่าจะอันนี้มั้ง น่ะใช่ใช่ใช่อันนี้ครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับฟรีดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ ปุ๊บกด close นะครับปิด มันก็จะแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ของผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องดาวน์โหลดซ้ำนะครับผม หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วพอได้โปรแกรมนี้มานะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด คลิกขวานะครับผม คลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงนะครับ run as อะไรเนี่ย ถ้าภาษาไทยมันน่าจะแปลว่าใช้งานใน ผู้ดูแลอะไรของมันนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ กด yes นะครับเพื่อเปิด ผมขอบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าถ้า คอมพิวเตอร์ของใครที่มีปัญหานะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ คอมช้าหรือว่าสะดุดดูหนังไม่ได้ดู YouTube อะไรไม่ได้นะครับ ก็ลองโหลดมาใช้กันดูได้นะครับผมนะ ผมขอบอกในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการที่จะใช้โปรแกรมนี้ครับคอมพิวเตอร์ของคุณต้องมีพัดลมมากกว่า 2 ตัวนะครับ ในการระบายความร้อนแล้วก็ดูดความเย็นเข้ามาแทนที่ความร้อนนะครับ CPU ของคุณจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ ต้องดู CPU ด้วยนะครับว่าใน CPU มันมีซิลิโคนหรือเปล่านะครับ ได้แปะซิลิโคนอะไรของมันหรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกัน CPU เกิดอาการไหม้หรือช็อตนะครับผมนะ อันนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่ประมาณ30%นะครับผมให้ความเสี่ยงอยู่ประมาณ 30%นะ ของท่านผู้ชมนะครับ ตอนแรกๆเลยของท่านผู้ชมนะ มันจะอยู่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้3ช่องเนี้ยหรือใครมีมากกว่า 3 ช่องอะไรก็ตามนะครับผมนะ มันอาจจะเหลือน้อยนะครับผมนะ มันอาจจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้อยู่ประมาณนี้ อันนี้อยู่ประมาณนี้ก็มีนะครับ มีโอกาสนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับผมนะ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองปรับดูนะครับว่าความเสถียรของคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชมเนี่ย มันจะดีหรือเปล่า ก็คือลองปรับไปดูนะ ปรับ 50 ถ้าใครมี ไอตัวเนี้ย ยิ่งดีนะครับ เป็น CPU ID CPU Z นะครับ สามารถไปโหลดได้ตาม Google Chrome นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ มันจะสามารถบอก test ได้นะครับว่าความแรงของ CPU เนี่ยอยู่ระดับประมาณไหนครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองทำให้ดูนะครับผมอันนี้ผมใช้คอมเครื่องที่ 2 ของผมนะ จะเป็น CPU i5 นะครับ ส่วนการ์ดจอไม่มีนะครับ ส่วนเกมต่างๆ นี่ก็มันก็ผมขายการ์ดจอทิ้งแล้วรอซื้อใหม่นะครับผมนะ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผมนะbench นะครับ อ่านว่า bench นะ bench เนี่ย เสร็จแล้วให้มาเปิดไอแอป Quick CPU นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บแล้วลองปรับดูตามระยะนะครับ ปรับดูสมมุติผมปรับ100นะ สำหรับใครที่มีการ์ดจอแล้วก็มี CPU ควบคู่กันไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับเยอะนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีความร้อนเข้ามาแทรกนะ มันอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์เกิดความชำรุดหรือเสียหายได้นะครับ ก็ต้องไปเคลมประกันกันรออะไรนอนนู่นนี่นะครับ ผมขอย้ำก่อนนะครับว่าการที่เราทำแบบนี้มันจะเพิ่ม ความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยเฉพาะด้าน CPU แล้วก็ถ้าใครมีการ์ดจอก็อาจจะเพิ่มให้การ์ดจอด้วยนะครับ ก็ต้องอาจจะในคอมพิวเตอร์ในเคสเราเนี่ยต้องมีพัดลมไม่ต่ำกว่า 2 ตัวนะครับผมนะหนึ่งก็คือพัดลม CPU นะครับ2ก็คือพัดลมที่ติดอยู่กับเคสนะครับผมนะมีทุกเครื่องนะครับ เวลาใครซื้อมานะครับผมนะ เวลาใครจะมีมากกว่า 2 ตัวก็ยิ่งดีเลยนะครับ จะได้แบบระบายความร้อนได้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับดูสมมติผมปรับ100นะ เต็ม100เลย ปรับเต็ม100นะครับ ตอนนี้ CPU ของผมความร้อนอยู่ที่ 40 กว่านะครับ 47 นะครับผม แล้วก็มันรันอยู่ที่ 3.46 กิกะเฮิรตซ์นะครับ CPU นะ แล้วลองกดตรงนี้ดูครับ Bench ดูนะครับ ลอง test ดูนะครับ ว่ามันถึงพันเท่าไหร่นะครับผมนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ1,440นะครับ1,440ข้างบนอยู่ประมาณ370ป่ะ น่าจะถึงไหม ถึงครับ 370.7 นะครับ จะได้เนี่ย test ratio นะครับ อยู่ 3.89 นะครับผม เราลองสมมุตินะ ผมลองลดลงมาเลย ลดลงมาหมด สมมุตินะ กด apply นะครับ ผมไม่รู้นะว่าค่านี้จะลดหรือเปล่านะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามันต้องลดแน่นอนนะครับผม ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ มันต้องลดเมื่อกี้ได้ 3.8 กว่านะครับ 80 เท่าไหร่นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว ข้างบนไม่น่าจะถึง 3.70 นะ ผมเดาว่าน่าจะไม่ถึง ถึงไหมครับ ได้ถึงว่ะ แต่ได้แค่ 370.4 นะครับ อันนี้ก็ได้ 3.86 นะครับ ดูค่าตรงไอ้ตรงเนี้ย disk processor นะครับ มันคะแนนมันจะอยู่ที่ 1,428.8 นะครับ แล้วผมลองเพิ่มมา 100 นะครับ ผมเพิ่มมาเต็มเลย 100 แล้วกด refresh นะครับ เสร็จแล้วกด bench นะครับผมนะ รอบหนึ่ง อันนี้ดูตรง this processor นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 1,400 เนี่ย 39 ประมาณเนี่ย อย่าดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผม ถ้ามันได้น้อยกว่าเดิมแสดงว่าเกี่ยวกับการที่ผมเปิดโปรแกรมซ้ำกันนะครับผมนะ อันนี้ครับ มันจะเพิ่มมา 3.92 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้ดูนะครับ ผมจะปิด โปรแกรมนี้ออก นะครับเราลองกด bench ใหม่นะครับ เมื่อกี้ 3.92 นะ ถือว่าได้เยอะนะครับผม ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างบนอยู่ประมาณ 3.70 กว่านะครับ นี่ครับมันถ้าผมปิดแอปไปแล้วนะ ปิดโปรแกรมไปแล้ว มันจะรันอยู่ประมาณ 3.75.0 นะครับ ผมจะได้คะแนน 3.83 นะครับ แสดงว่าข้างบนนี่มันเยอะกว่านะครับ Single Thread ข้างล่างจะเป็น Multi Thread นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันวัดได้ 100% หรือเปล่านะครับผมนะ ใครมีความรู้เรื่อง ความแรงคอมพิวเตอร์ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมคนที่แบบว่าคอมพิวเตอร์ช้าหรือว่ากากนะครับผมนะ ก็ลองโหลดโปรแกรมมาใช้ดูกันได้นะครับ ก็เป็น 100 นะครับผมนะ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงอื่นนะครับ มันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมนะ แค่นี้ครับผม แล้วก็ผมจะบอกอีกสูตรหนึ่งก็คือ วิธีการทำให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นก็เปิดไปตรงนี้นะครับ This PC นะครับนะ คลิกไปนะครับ กดตรงนี้ครับ คลิกขวาตรงที่ว่างๆ กด property นะครับผมนะ แล้วก็มาที่ advanced system setting นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมาตรง setting นะครับ ของท่านผู้ชมมันอาจจะแบบว่าติ๊กถูกเนี้ยหมดเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาตรงที่คำว่า custom นะครับ อันที่ 4 นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็กดออกให้หมดเลย เราเลือกเฉพาะอัน เดี๋ยวผมบอกนะครับ ขอลบบอกก่อนแป๊บนึง เราจะเลือกเฉพาะอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้นะครับ แค่นี้ครับผม แล้วก็ น่าจะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลองกด apply ดูนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ คอมพิวเตอร์ก็อาจจะแบบมีความเร็วขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ ไม่ได้มากมายหรือว่าเลิศเลออะไรนะ เป็นตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลิ้นพันนะเนี่ย หรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สู่ กี่ sub ไม่บอกนะครับ เดี๋ยวจะ มาแถลงอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็อย่ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ผมก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเยอะก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ